ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงสงครามใหญ่ๆได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องระบบ hegemony ของอเมริกาเนี่ยมันกำลังจะล่มสลาย ยุโรปเองก็ชักจะไม่เชื่อใจสหรัฐอาจจะหันช่องทางมาติดต่อตรงกับจีนก็ได้
ครับ อืม
อเมริกาก็ต้องแสดงฤทธิ์เต็มที่ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะถ้าเขาไม่แสดงอย่างนั้นเนี่ยผลประโยชน์ก็จะเสียแต่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาได้ผลประโยชน์มากมายเพราะว่าความที่เขาเป็นเจ้าโลกและวิธีการของเขาเนี่ยมันก็ไม่สวยก็คือการไปสร้างสงครามให้เกิดในที่ต่างๆเป็นนักค้าสงครามเพราะว่าเขาขายอาวุธ
อืม
อเมริกาเองเนี่ยมีฐานทัพอยู่ทั่วโลกเนี่ย800 กว่าแห่งมันก็แสดงถึงอเมริกาเองเนี่ยมีจุดประสงค์จะใช้กำลังอำนาจทางทหารไปกดดันประเทศอื่นเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัวเองใช่หรือไม่ที่สีประกาศนี่คือการปฏิวัติโลกซึ่งจะเป็นเต็มไปด้วยความเสมอภาคการแบ่งปันผลประโยชน์และการใช้กระบวนการทางพหุภาคีในการแบ่งปันผลประโยชน์จีนก็เจตนานะแล้วก็รวมทั้งมหาอำนาจอีก2ประเทศก็รัสเซียกับอินเดียก็ต้องการทำให้เห็นถึงความสามัคคีเพราะว่าโมดีจูงมือกับปูตินเข้ามาเลยแล้วก็เข้าไปทักสีจิ้นผิงแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันคือฝ่ายตะวันตกหรืออเมริกาดูแล้วก็คงหนาวเหมือนกัน
อืม อยากให้อาจารย์พาเราไปเริ่มต้นที่จีนก่อนนะครับเทียนจินครับอาจารย์มันเป็นงานโอ้โหยิ่งใหญ่แสนยานุภาพของจีนเนี่ยก็มีการแสดงออกมาผ่านพาเหรดต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนโลกก็จับตาดูกันที่ผู้นำหลากหลายประเทศเนี่ยไปรวมตัวกันที่ประเทศจีนแล้วจับตาดูการร่วมมืออย่างใกล้ชิดของจีนอินเดียแล้วก็รัสเซียในมุมของอาจารย์อาจารย์เห็นอะไรบ้างครับอาจารย์
มันความจริงอีเวนท์ที่จีนเนี่ยมันมี2อีเวนต์ด้วยกัน อีเวนต์หนึ่งก็คือ 31/1 นะครับคือการประชุม SCO แล้วก็วันที่3คือการประกาศการยุติสงครามโลกครั้งที่2นั่นคือสงครามระหว่างจีน กับญี่ปุ่นนะครับอันนั้นเป็น2อีเวนต์ติดต่อกันตอนโชว์แสนยานุภาพนะ คือวันที่3นะครับยิ่งใหญ่อลังการ แต่วันที่31และ1เนี่ยก็ประชุม SCO ซึ่งต้องเข้าใจว่า SCO คืออะไรคือ SCO เป็นข้อตกลงเรื่องของความมั่นคง ในภูมิภาคซึ่งจะมีประเทศส่วนใหญ่ก็คือประเทศทางเอเชียกลาง
ครับ
นั่นก็คือมีทั้งอุซเบกิสถานคาซัคสถาน ทาจิกิสถานคีร์กิสถานนะครับ แล้วก็ ครับแต่ว่าเติร์กเมนิสถานไม่ได้ร่วมนะครับทาจิกิสถานด้วยครับก็มีแล้วก็มีจีน ครับมีรัสเซีย ต่อมาก็มีสมาชิกเพิ่มเติมคืออินเดียปากีสถาน อิหร่านนะครับกลุ่มประเทศนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อตกลงความร่วมมือทางด้านความมั่นคง ครับ
อืม
ซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญถ้าเรามองในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ ประเทศสถานที่ผมพูดถึงนั่นน่ะ ก็คือสิ่งที่ ท่านเซอร์แมคคินเดอร์นะครับท่านที่เป็นปรมาจารย์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ท่านบอกว่าตรงนั้นน่ะก็คือใจโลก นะครับเพราะมันเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับระหว่างแผ่นดินใหญ่
อืม
ไปถึงทั้งทวีปแอฟริกาและทวีปยุโรปนะครับเพราะงั้นเป็นจุดสำคัญ มันก็เลยมีการประชุม เวลานี้ก็มีการ ต่อสู้กันนะครับในทางไม่ว่าจะใช้กำลังหรือการแทรกแซงหรือการแทรกซึมต่างๆเพราะงั้นจีนก็ต้องการกระชับ ไอ ความมั่นคงตรงนี้ให้อยู่เพราะถ้าไม่งั้นมันกระทบถึงความมั่นคงของจีนด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าประเทศสถานเหล่านี้ มันอยู่ติดกับซินเจียงอ่ะ <laughs> ไม่งั้นถ้าเกิดความไม่มั่นคงมันลุกลามมาเนี่ย มันก็จะไปกระทบต่อความมั่นคงในซินเจียงแล้วก็จะลามไปถึงจีนด้วยครับ ภาพวันนั้นเนี่ย ความจริงก็จีนก็เจตนานะที่จะแล้วก็รวมทั้ง มหาอำนาจอีกสองประเทศก็คือรัสเซียกับจีนไอ้กับรัสเซียกับอินเดีย ก็ต้องการทำให้เห็นถึงความสามัคคีเพราะว่าโมดีจูงมือกับปูตินเข้ามาเลย แล้วก็เข้าไปทักสีจิ้นผิงนะครับเข้าไปตรงกลางแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน ซึ่งเป็นภาพที่เรียกว่าฝ่ายตรงข้าม คือฝ่ายตะวันตกหรืออเมริกาดูแล้วก็คงหนาวเหมือนกัน นะครับ อันนี้ ก็เป็นการตั้งภาพนะแต่ว่าก็ชัดเจนว่าอินเดียตอนนี้จะตกล่องป่องชิ้นละ นะครับ พอภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยทรัมป์ก็เริ่มให้สัมภาษณ์มาเขียนใน Truth Social ของเขา บอกว่าเนี่ยอินเดียจะยอมละที่จะให้ อเมริกาสามารถส่งสินค้าเข้าไปขายในอินเดียได้ 0% นะครับก็พยายามจะมาเตาะกลับเนาะทั้งที่ก่อนหน้านี้ซัดไป 50% นะครับเพราะฉะนั้น อินเดียมาคราวนี้ก็แสดงท่าทีแข็งขันและก็พร้อมร่วมมือกับจีน แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงที่สีจิ้นผิง
ครับ
ประกาศนอกจากภาพที่เห็นนี่นะครับคือร่วมมือกันสามมหาอำนาจซึ่ง ถ้าเขาแผ่กันจริงๆแล้วร่วมมือจริงเนี่ยมันจะทำให้ อีกองค์กรหนึ่งเข้มแข็งขึ้นอีกมากเลยก็คือ BRICS นะครับเพราะ BRICS เนี่ยเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับสโกในความร่วมมือทางความมั่นคง มันก็โยงกันอยู่นะเพราะว่าสมาชิกมันสอดรับกัน แต่ไฮไลท์สำคัญคือการประกาศของสีจิ้นผิง เรื่องของการที่จะมี New World Order คือ New World Order ใหม่ไอ้อันเก่าที่สหรัฐประกาศเนี่ยมัน
ระเบียบโลกใหม่
ใช่ ก็คือระเบียบโลกใหม่ใช่ไหมซึ่งอันเก่าที่อเมริกาใช้อยู่เนี่ยมันหมดยุคแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้น นี่คือการประกาศการปฏิวัติโลกเลยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วที่สำคัญประเด็นก็คือ
อืม
เมื่อกี้อย่างที่คุณนิวก็เกริ่นมาแล้วนั่นก็คือว่าการเน้นเรื่องความร่วมมือและให้ความเท่าเทียม ความสมานฉันท์กันในความเท่าเทียมการประชุมก็ต้องผ่านระบบของพหุภาคีทำไมระบบพหุภาคี เพราะว่าถ้าไอ้ bilateral เนี่ยประเทศใหญ่กว่ามันก็ได้เปรียบประเทศเล็กเนี่ยเจรจากันมันก็ต่อรองกันไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นจุดที่อเมริกาคือแหกวงล้อมออกมาเดิมเรามี WTO ใช่ไหมประชุมเราก็ใช้ WTO อเมริกาก็ไม่ได้ดังใจสุดท้ายอเมริกาบอกไม่ได้ต้องมาเจรจา bilateral แล้วพอยังไม่ได้ผล อเมริกาทำไงอเมริกาก็เลยเล่นอะไรภาษี ศุลกากรนะครับอันนี้เพื่อแสดงให้เห็นแต่การใช้อำนาจบาตรใหญ่นะมันเท่ากับไปไล่ประเทศต่างๆที่เขามีผลกระทบเนี่ยให้เขาไปรวมกันอ่ะเขาก็ยิ่งรวมมากขึ้นบริกก็ยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นโดยอินเดียก็ไปสนับสนุนบริกเต็มที่และอินเดียก็มาประชุมสโกเพื่อให้เห็นว่า ฉันก็ไม่กลัวนายอ่ะใช่ไหมก็จับมือกันและอย่าลืมว่าเฉพาะประชากรจีนกับอินเดียบวกกันเข้าไปเท่าไหร่ 2,700 กว่าล้านใช่ไหม
ครับ
มหาศาล แล้วก็ยังมีรัสเซียซึ่งก็มีพระ
โลกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
อืม
นะอันนั้นก็เป็นแสดงที่สำคัญ สิ่งที่ สำคัญที่สุดที่สีจิ้นผิงโฟกัส หลายท่านก็คงจะติดตามอยู่เนี่ย ก็คือบอกว่าคนจีนต้องการสันติภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ชักชวนว่าแล้วชาวโลกต้องการอะไร เขาก็อยากเชิญมาให้ช่วยกันสร้างสันติภาพ นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ถ้าผมจะให้รางวัลโนเบลเนี่ยอาจจะต้องให้สีจิ้นผิงด้วยมั้งไม่ใช่เฉพาะทรัมป์นะครับ เพราะอันนี้เป็นไฮไลท์คือทั่วโลกในเวลานี้อกสั่นขวัญแขวน กลัว
อืม
ว่าจะเกิดสงครามโลกมันกระเทือนนี่ตลาดหุ้นตลาดเทินก็ปั่นป่วนกันไปหมดละใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะงั้นถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยง สงครามใหญ่ๆได้เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี และจีนก็ประกาศชัดเจนแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ จะเรียกอะไรคือ ระบบ hegemony ของอเมริกาเนี่ยมันกำลังจะล่มสลาย อเมริกาก็ต้องแสดงฤทธิ์เต็มที่ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่แสดงอย่างนั้นเนี่ยผลประโยชน์ก็จะเสียแต่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาได้ผลประโยชน์มากมายเพราะว่าความที่เขาเป็นเจ้าโลก hegemony นะครับอันนี้คือ
ครับครับ
เรื่องสำคัญที่เราไม่ควรจะมองข้ามเลย แล้ววิธีการของเขาเนี่ยมันก็ไม่สวยก็คือการไป
อืม
สร้างสงครามให้เกิดในที่ต่างๆ อย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยเป็นนักค้าสงครามเพราะว่าเขาขายอาวุธ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็อเมริกาเองเนี่ยมีฐานทัพอยู่ทั่วโลกเนี่ย800 กว่าแห่ง มันก็แสดงถึงว่า อเมริกาเองเนี่ย มีจุดประสงค์จะใช้กำลังอำนาจทางทหารเนี่ยไปกดดันประเทศอื่นเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัวเองใช่หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะงั้น
อืม
ที่สีประกาศนี่คือการปฏิวัติโลก นะครับคือต้องการให้เห็นว่าตอนเดี๋ยวนี้ มีระเบียบโลกใหม่แล้วนะ ซึ่งจะเป็นเต็มไปด้วยความเสมอภาคการแบ่งปันผลประโยชน์
อืม
และการใช้กระบวนการทางพหุภาคีในการ แบ่งปันผลประโยชน์กันและก็ไม่คุกคามกันนะครับพร้อมที่จะต่อต้านหากใครมาใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมจีนพร้อมสนับสนุนครับ
ครับผมเรื่องของระเบียบโลกใหม่นี่ภาพมันก็ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับจากการประชุมแล้วก็ การแสดงแสนยานุภาพของจีนนะผ่านทาง SCO เองแล้วก็การเฉลิมฉลอง Victory Day ของเขาด้วยนะครับคราวนี้อย่างที่อาจารย์บอกครับเรื่องนี้มันต้องสะเทือนไปถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งมีความเป็นเจ้าโลกมาก่อนหน้านี้และแน่นอนว่าเขาคงจะพยายามที่จะยึดให้
อืม
เป็น status quo เหมือนเดิมคือยังคงความเป็น สถานะเดิมเจ้าโลกเดิมต่อไปนะครับอาจารย์คิดว่าปฏิกิริยาของสหรัฐเมื่อมองดูการวาดระเบียบโลกใหม่เนี้ยปฏิกิริยาของเขาจะเป็นอย่างไรครับผม
อืม อ๋อเขาไม่ happy แน่นอนแต่ว่า
อืม
ในช่วงที่มันมีการประชุมปีอะไรเนี่ยก็มีข่าวลือมาว่าทรัมป์เสียชีวิตใช่ไหมเพราะอยู่ๆก็หายไปเฉยๆแล้วก็ไอ้ที่มันทำให้คนตกใจก็คือแวนเจดีแวนออกมาประกาศบอกว่าเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่แทนทรัมป์ได้ถ้าหากเกิดเหตุใช่ไหมคนก็นึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนหลังก็ออกมาว่าทรัมป์ไม่ได้เป็นอะไร หายไปเฉยๆ
อืม
ขาดการติดต่อก็คือแกแอบไปเล่นกอล์ฟ
ครับ
<laughs> ครับ
<chuckles> ครับผม
แต่ยังไงก็ตามแกก็เริ่มใช่แต่แกก็เริ่ม
<chuckles> นะครับก็เป็น ไป
อะไรละเริ่มตอบสนองในเรื่องกรณีอินเดียนะ พอรู้ว่าผิดพลาดเยอะที่ไปกดดันอินเดียแล้วทำให้อินเดียเดี๋ยวนี้มาเข้าทางนี้เต็มที่
อืม
มันการ
ครับ
จะกลับไปเชื่อมสัมพันธ์ใหม่เนี่ย ไม่รู้จะทำได้แค่ไหนอย่างไร เพราะว่ามันก็เหมือนแก้วร้าวนะอินเดียก็ระแวง
อืม
ว่าเดี๋ยวทำกลับไปกลับมาอย่างนี้อินเดียก็ลำบากนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้อินเดียก็สบายคือซื้อน้ำมันรัสเซียได้อย่างเต็มที่
ครับ
ไปครั้งนี้ก็มีการจับมือ
อืม
ร่วมมือที่จะค้าขายเรื่องน้ำมันเรื่องแลกเปลี่ยน สินค้ากันเรื่องการจัดส่งอาวุธบางอย่างที่อินเดียต้องการนะครับก็มีความร่วมมือกันกระชับมากขึ้น
อืม
ขณะที่
ครับ
จีนก็สร้างสถานภาพความเป็นเจ้าภาพที่ชัดเจนความเป็นพี่ใหญ่
อืม
ในภูมิภาคนะครับในการซ้อมรบเนี่ยเขาแสดงแสนยานุภาพอย่างชัดเจนว่าเขาพร้อมถ้าหากจะมาใช้กำลังกับเขา
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะงั้น
แล้วอาจารย์คิดว่ามันจะเป็นการผลักดันให้สหรัฐเนี่ยเขาไปพยายามจับมือกับขั้วที่มีอยู่เพื่อให้มันแข็งแกร่งมาต้านทานกับขั้วของจีนไหมครับอาจารย์
แล้วก็ คือตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยที่ทำเรียกว่าถีบคนอื่นทิ้งหมดอะประกาศตัวเป็นศัตรูเพราะว่าโดยการขึ้นภาษีศุลกากรอะใช่ไหมทุกคนเดือดร้อนยุโรปออสเตรเลียนี่เดือดร้อนมันหมดทั่วโลกแม้แต่พันธมิตรใกล้ชิดนะครับรวมทั้งญี่ปุ่น
ครับ
เพราะงั้น
อืม
กระจายที่จะไปกระชับอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะโดยเฉพาะกับยุโรปยุโรปเองก็ชักจะไม่เชื่อใจสหรัฐก็อาจจะหันช่องทางมาติดต่อตรงกับจีนก็ได้
อืม ครับ
ทั้งที่เดิม
อืม
ยุโรปก็ไม่เอาจีนนะแต่ตอนนี้ฟอนเดอร์เลเยนเริ่มมองเห็นแล้วว่าถ้าจะเผชิญหน้ากับรัสเซียอาจจะต้องไปจับมือกับจีน
อืม
คือเคยไปจีนแล้วล่ะฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยแล้วไปถึงก็ไปขู่ทรัมป์ไปขู่สีจิ้นผิงเลย
อืม
ว่า เนี่ยถ้าคุณยังช่วยรัสเซียอยู่นะฉันจะ sanction คุณนะอะไรเงี้ยซึ่งสีโกรธมากในครั้งนั้นขากลับให้กลับไปคนเดียวไม่มีคนไปส่ง
อืม อืม
นะต้องให้สถานทูตทางยุโรปมารับแล้วเอาไปขึ้นเครื่องกลับเอง นะครับนั่นคือการแสดงท่าทีทางการทูตว่าไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับคือไม่รู้จักกาลเทศะเพราะงั้นตอนนี้ยุโรปคงต้องปรับท่าทีใหม่การที่ทรัมป์จะไปคุยกับทางยุโรปหรือคุยกับประเทศอื่นเนี่ยผมว่าก็คงอาจจะไม่ง่ายนัก
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าทรัมป์ก็ประสบความสำเร็จบางอย่างเช่นตอนนี้ เม็กซิโก ก็จะประกาศขึ้นภาษีจีนนะครับสินค้าจีนที่จะทะลักเข้าไปในเม็กซิโก นะครับในหนึ่งเนี่ยก็เพื่อเอาใจทรัมป์นะครับ
อืม
อีกด้านหนึ่งก็จะได้เป็นมาตรการที่จะเอาไปต่อรองกับทรัมป์ด้วยเพื่อให้ลดภาษีที่ตัวเองโดน ครับ อันนี้อาจจะได้ผลบ้างครับเขาก็อาจจะใช้มาตรเดียวกัน
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ศาลอุทธรณ์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็ ตัดสินมาแล้วนะครับว่าไอ้ ศุลกากรที่ทำสั่งขึ้นเนี่ยนะโดยคำสั่งของประธานาธิบดีเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รอศาลสูงว่าจะเอาไงถ้าศาลสูงบอกว่าไม่ได้นี่ก็ไอ้นโยบายนี้ก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยาย แต่ว่า
อืม
ทั่วโลกก็คงจะผ่อนคลายขึ้นเนาะ ไม่
ครับ
จะได้ไม่อะไรอ่ะไม่อึดอัดกัดกลุ่มอ่ะต่อนโยบายที่ทำออกมาอาละวาด
อืม
แต่ขอกลับไปพูดที่จีนนิดนึงการจัดงาน
ครับ ครับ
ทั้ง31และก็วันที่3เนี่ยมันเป็นประกาศ เป็นการแสดงภาพที่ชัดเจนว่าข่าวลือที่ว่าสีถูกยึดอำนาจไม่จริง เพราะสีก็ยังมีบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นผู้นำของประเทศอยู่ เพราะงั้น
อืม
ข่าวที่เคยลือออกมาก็ เท่ากับถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงอ่ะ นะว่าไม่จริงครับ